วันนี้จะมารีวิวซอสกะเพราโฮมเมด ยี่ห้ออร่อยพุงเขาบอกว่าวิธีการทำกะเพราเนี่ยง่ายมาก เพียงแค่หมู 100 กรัมเนี่ยต่อซอส 2 ช้อน ไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่ซอสหมูและใบกะเพราในการตกแต่ง แต่ท่านใดอยากให้มีภาพสวยงามก็อาจจะใช้พริกสไลด์นิดนึงกระเทียมนิดนึงนะคะ ไม่ต้องพูดมากทำเลยดีกว่า หมูตรงนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ 2 ขีดนิดๆ กานต์ก็จะใส่ซอสอยู่ที่ประมาณ 5 ช้อน เขาบอกใส่แค่นี้แหละ ใช้แค่นี้ก็ได้ ก็อันนี้ก็ผัดหมูไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนให้มันแบบ เริ่มสุกแล้ว แล้วเราค่อยใส่ซอส ประมาณนี้ก็ได้แล้ว 2 3 4 กลิ่นดีอ่ะ เขามีสูตรแบบใส่พริกกับไม่ใส่พริกด้วยนะ อยากชิม จริงอ่ะอร่อยไม่ปรุงเลย แต่ถ้าใครอยากแบบ อยากให้มันเค็มอีกนิดอะอาจจะใส่เพิ่มก็ได้นะ ถ้าชอบเค็ม เมื่อกี้เราใส่ไปประมาณแบบ 4 ช้อนครึ่ง ถ้าอยากได้สีสันนะคะ ก็ หั่นพริกซอยลงมาแล้วก็เอากระเทียม ผัดเหมือนผัดกะเพราปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราก็ใส่เครื่องปรุงพวกนั้นเพิ่ม กันว่าอันนี้โอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพรา เอาแค่แบบใบมาสะดุ้งก็พอนะ ไม่ได้ใส่ไปแล้ว โอเค ปิดเตาค่ะ เรียบร้อย ปิดเตากันใหญ่เลย